เขาจะมา
เออไม่เดี๋ยวค่อยว่ากันไม่ติด
พร้อมยังพร้อมยัง ฮะ พร้อมหรือยัง
ถ่ายรูปเหรอ
ไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
อ๋อ
โอ้ย
พร้อมแล้ว
ลมปิดพัดลม
กดคอเดี๋ยวกดคอ
ลุงก็ตรงนี้ครับ สองลูกมองกล้องนิด ช้าไม่ต้อง
เป็น
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เว ระมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
ลัมปนาลวะกมาปมทาตยาคังคันเตสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินารากิเลงขชวลังอติมาตบัวทังภาวะกิจากรรมสเนวสุธารุนันตังเมตังปุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตนะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเกตคาธรรมติหันตสุธารุนันตังลาวันติโยชนะปทังปุริมาลวันตังเอเทมิสังขตมโนจิตวามุนินโทตันเตนะสาภวตุเตชยมังคลานิกาตวานกาตมุทลังอิวคาปินิยาจินจายตุตวัจนังชนะตายมาเจสันเตนะโสภวิธินาจิตวามุนินโทตันเตนะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติ
Bye bye หน่อย bye bye หน่อยอัดวิดีโออยู่
ถ่ายรูป
เดี๋ยว ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
หนิงครับ หนิง ออกมาหาพี่หน่อย
อะไร ไม่ออกง่ายออกได้ยัง ไม่มีอะไร
เจ้าบ่าวเจ้าสาวนิ้วไหนเอ่ย เอานิ้วยื่นไป เข้าไปใกล้ๆหน่อยเข้าไปใกล้ๆ เข้าไปใกล้
พี่บ่าวโชว์ไว้ก่อนโชว์ไว้ก่อนถือโชว์ก่อนครับ
หน้ามองกล้องหน้ามองกล้อง
แล้วมองกล้องก่อนนะเพิ่งใส่นะ
มองกล้องหน้ามองกล้องแล้วยิ้ม
กล้องนี้นะครับผม
เจ้าสาวต้องยิ้มตลอดนะแล้วยิ้มยันนู่นเลยเย็นเลย เพราะว่าเดี๋ยว
โอเค
ไปทานเลี้ยงทานเลยต้องฝึกไว้ ค่อยๆสอดค่อยๆสอด นิ้วไหนนิ้วไหน ค่อยๆสวมวางนิ้วก่อน ค่อยๆสวม
ยิ้มนะครับยิ้มนะครับ
หันข้างหน่อยหันข้างนี้หน่อยดิหัน ไม่ใช่หันมือหันแหวนหันมือ
พี่สาวใช่
มันจะได้ถ่ายรูปได้
โอเคพี่บ่าวมองที่แหวนเลยสวมเลยครับ
มองที่แหวนสวมค่อยๆสวม
ก็ยิ้มเยอะๆครับไม่ต้องยิ้มหน่อย
เงยหน้าแล้วหันมาทางนี้เจ้าสาวเจ้าสาวยิ้มมาหันมาทางกล้องบ้าง ยิ้ม
พี่บ่าวยิ้มครับผม
เพื่อนยิ้มเยอะเลย
ใช่
เพื่อนยิ้ม
สวมไปเลยสวมไปเลยพี่บ่าวสวมไปเลย
ยิ้มเผื่อแล้วยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มกันแหละดี โอเคครับ
ถ่ายยัง
ถ่ายวิดีโอแล้ว ก็ไปกันไปเที่ยวกันเองอะไร ทำเรื่อง